สวัสดีนักเรียนป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่เรื่องเดิมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องมรดกโลกนะคะ นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือ นะคะภาษาพาทีเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 60 นะคะแล้วก็ 61 วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องนะคะ อ่านเสริมนะคะ รู้เรื่องมรดกโลกอีกนิดนึงนะคะ นักเรียนพอเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ดู เรื่องนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับมรดกโลกนะคะเป็นเนื้อเรื่องการ์ตูนนะคะ ก็น่าสนใจอยู่นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะ พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่าน แล้วก็ไปดูเรื่องพร้อมกันเลยนะคะ
การอ่านเสริมเพิ่มความรู้เรื่อง ภูมิใจมรดกโลก สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการแสดงความคิดเห็นกันไปแล้ว ในวันนี้จะพาน้องๆ มารู้จักการอ่านเสริมเพื่อเพิ่มความรู้กันบ้างนะครับ ระหว่างที่พิมพ์กำลังรับประทานอาหารกับครอบครัว พิมพ์และครอบครัวก็นั่งดูข่าวในโทรทัศน์ไปด้วย ในวันพรุ่งนี้จะมีการจัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการ รวมใจพัก รัก มรดกไทย มรดกโลก ณ ศูนย์ Energy Complex ผู้ใดที่สนใจเข้าร่วมงานนี้สามารถไปได้ตั้งแต่เวลา 10:30 น.จนถึงเวลา 16:30 น.เท่านั้นนะครับ ภายในงานจะมีการจัดแสดงสินค้าที่น่าสนใจมากมายนะครับ
แม่คะ มรดกโลกคืออะไรคะ อ๋อ มรดกโลกก็คือแหล่งธรรมชาติ และโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์จ้า แล้วอย่างประเทศไทยของเรา มีแหล่งที่เป็นมรดกโลกไหมคะ มีสิจ๊ะ ก็อย่างเช่น อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยายังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้น พ่อกับแม่ พาหนูไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาบ้างนะคะ ได้สิจ๊ะลูก
น้องๆรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่ามรดกโลกคืออะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังเรื่องรู้เรื่องมรดกโลก และอ่านตามพร้อมๆกันเลยนะครับ มรดกโลกคือ แหล่งธรรมชาติและโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ความหลากหลายทางชีวภาพและธรรมชาติที่งดงาม ดำรงตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นสมบัติล้ำค่าของมวลมนุษยชาติ ที่ต้องช่วยกันบำรุงรักษาไว้ให้สืบทอดต่อไปถึงอนุชนรุ่นหลังครับ ตามหลักเกณฑ์ขององค์การศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก มรดกโลกที่ได้รับการประกาศยกย่องแบ่งเป็น2ประเภท คือ 1. มรดกโลกทางวัฒนธรรม คือ อาณาบริเวณ อาคารสถานที่ และวัตถุที่มีความสง่างามทางศิลปะและโบราณคดี บ่งบอกความสำคัญของชนชาติและท้องถิ่น เป็นแหล่งค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ การปกครอง และอารยธรรมดั้งเดิม ประเทศไทยมีเมืองโบราณและอุทยานประวัติศาสตร์ที่เป็นมรดก ได้แก่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เมืองโบราณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา และแหล่งโบราณสถานบ้านเชียงครับ 2. มรดกโลกทางธรรมชาติ เป็นบริเวณที่มีป่า ภูเขา แหล่งน้ำ มีสภาพภูมิศาสตร์และระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางกายภาพและชีวภาพ มีธรรมชาติงดงาม อุดมสมบูรณ์ทั้งพันธุ์พืชและสัตว์ เป็นแหล่งค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ธรณีวิทยา และการอนุรักษ์ มรดกโลกทางธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทย คือ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง ซึ่งมีกระบือป่าหรือควายป่า เหลืออยู่แห่งเดียวในประเทศไทยครับ องค์การยูเนสโกได้ประกาศมรดกโลกทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย เมื่อพ.ศ. 2548 คือ ดงพญาเย็นและเขาใหญ่ บริเวณที่กว้างใหญ่แห่งนี้ ประกอบด้วยผืนป่าที่สำคัญ คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติทับลาน อุทยานแห่งชาติปางสีดา อุทยานแห่งชาติตาพระยา และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ครับ ฟังเรื่องรู้เรื่องมรดกโลกกันไปแล้ว จับใจความสำคัญกันได้ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาทบทวนโดยการให้น้องๆเลือกข้อความลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับ เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับ มรดกโลกคือแหล่งธรรมชาติและโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ตามหลักเกณฑ์ขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมสหประชาชาติ หรือยูเนสโก มรดกโลกทางธรรมชาติที่เป็นบริเวณที่มีป่า ภูเขา แหล่งน้ำ มีสภาพ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆเขียนถึงสถานที่ที่เป็นมรดกโลกที่น้องๆสนใจมา
นะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดนะคะ วันนี้แบบทำแบบฝึกหัดเบาๆนะลูกเนาะ ไม่ยากนะคะ เป็นไงคะ ฟังเรื่องมรดกโลกแล้วนะคะ นักเรียนก็คงอยากไปเที่ยวใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ช่วงโควิดเนาะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวเราไปทัศนศึกษานะคะครูก็ถ้ามีโอกาสครูจะพาไปนะคะ ที่มรดกโลกนะคะ ที่ใกล้ๆของเราก็จะมี จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็สุโขทัยนะคะ ถ้าเหตุการณ์ปกตินะคะ มีการทัศนศึกษานะคะ พานักเรียนไปเที่ยวครูถ้ามีโอกาสครูก็จะพาไปนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะ